เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีของวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดโคกขาม ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ได้จัดพิธีเปิดงานประจำปีวัดโคกขาม ทำบุญปิดทอง พระพุทธรูป หลวงพ่อสัมฤทธิ์ พระพุทธสิหิงค์องค์ที่สี่ของประเทศไทย อายุ สามร้อยสามสิบห้า ปี โดยมีพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดเจษฎาราม พระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมด้วยพระราชวัตรสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากวัดต่างๆ ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีค่ะ เริ่มต้นพิธีค่ะ นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ จบแล้วจึงเป็นการตัดริบบิ้นเปิดงานประจำปีวัดโคกขามอย่างเป็นทางการค่ะ จากนั้นทุกคนก็ได้ปิดทองเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับงานประจำปีวัดโคกขามนั้นก็จะมีการ ห้า วัน ห้า คืนค่ะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดภายในงานนะคะมีการทำบุญต่างๆ เช่น ไหว้พระปิดทองพระพุทธรูปหลวงพ่อสัมฤทธิ์ พระพุทธสิหิงค์องค์ที่สี่ ถวายสังฆทาน ทำบุญลงศพ ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เก่า นมัสการกราบขอพรหลวงพ่อปู่ พระประธานในโบสถ์เก่าค่ะ สมัยกรุงศรีอยุธยาอายุกว่า สามร้อย ปี พร้อมชมมหรสพดนตรีและร้านค้ามากมายค่ะ โดยตามประวัติคำบอกเล่านั้นนะคะ วัดโคกขามได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย รัชสมัยสมเด็จพระเพชรราชา ผู้สร้างคือพระยารามเดโชค่ะ ผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเก้า ได้ร่วมกับนายสังคยมราช เจ้าเมืองนครราชสีมาแข็งเมือง สมเด็จพระเพชรราชาจึงโปรดให้พระยาสุรสงคราม และพระยาราชวังสรรยกกองทัพไปปราบพระยารามเดโชสู้ไม่ได้ค่ะ จึงหลบหนีขึ้นมาทางเรือ พร้อมกับอัญเชิญพระพุทธรูปสำริดองค์หนึ่งขึ้นมาด้วย เมื่อถึงเมืองสาครบุรีได้ขึ้นบกที่บ้านโคกขาม และอุปสมบทเป็นพระพร้อมกับสร้างวัดโคกขามขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา